สวัสดีครับชยพลช้างน้อยเมืองอุทัยครับ ก็เดี๋ยว ให้ดูเขาหน่อยนึงครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูไอ้นี่ครับ เมื่อคืนไปส่งหมูกระทะมาครับ แล้วก็ ซื้อกล้วยกับไม้เขาครับ ได้กล้วยมา10 กว่าหวี แบ่งให้ย่าไปกินมั่ง นะครับ แล้วก็เราก็ไว้ให้ลูกชายบ้างนะครับ แล้วก็ได้ไก่มาบ้าง ได้ไก่มา3 ตัว ลูกชายคนโตให้ครับ ให้ไก่มาทำกินนะ ก็ ตอนนี้ก็เหลือแต่ตั้งน้ำลวกขน ถอนขนนะครับ ก็ยังไม่ได้ทำ ก็เดี๋ยวให้ไปดูทางบ้านนะครับกำลังเละเทะเลยครับบนบ้านบนเพิงพัก นะครับ ก็ ดูอะไรนะครับเรียลลิตี้ ชีวิตคนเลี้ยงช้างนะฮะ ดีไหมครับ ก็ เดี๋ยวได้ดูแล้วกันครับ วันนี้หญ้าหมดแล้วสั่งตั้งแต่เมื่อวานนะครับ สั่งหญ้าไปแล้วครับ เดี๋ยวมาวันนี้แล้วครับรถหญ้า เดี๋ยวมาวันนี้ครับ กล้วยได้กล้วยดิบมานะครับ ยังไม่สุกก็เดี๋ยวรออีก 2-3 คืนได้กิน นะครับ ก็มาดูกันนะครับ กล้วยครับลูกใหญ่ดีครับชุดนี้กล้วยชุดนี้ลูกใหญ่ดี กล้วยชุดนี้ลูกใหญ่ดี แก่ดีครับใหญ่ เบ้อเร่อเลยครับ กลมบล็อกเลยครับลูก นะครับ ตอนกล้วยตอนนี้ก็ยังราคาไม่ลงนะครับ ก็อยู่25 บาท นะครับ แล้วก็นี่ครับ ลูกชายให้มา3 ตัว ไว้ทำกินนะครับ หญ้าหมดแล้วครับเกลี้ยง รอครับรอ พี่ยาว เอามาส่งครับ แต่ก็ไม่รู้ช่วงไหน แต่สั่งไปแล้วก็น่าจะได้ช่วงเช้าสายเที่ยงนี่แหละครับ ถ้าแกรีบไปผสมเทียมวัวควายก่อนแกเดี๋ยวแกก็มาครับ แกก็ให้ทางบ้านตัดแล้วขึ้นแล้วก็เอามาลง อันนี้เลยครับเราก็มาดูกันต่อครับ หลังจากที่อาบน้ำให้แล้วนะครับก็ปะแป้งหน่อยนึง <laughs> สปาสปาสปาดู ก็ ใครจะตัดจะทอนจะเอาไปลงอะไรก็ได้นะครับผมไม่เป็นไรครับ จะเอาไปใส่เสียงเพลงจะเอาไปทำอะไรได้เลยครับ ผมก็ไม่ได้ห่วงครับ กับภาพ นะครับ กับภาพกับวิดีโอนะครับ ก็เอาไปลงในทางที่สร้างสรรค์นะครับ <laughs> ถ้าไม่โจมตีกันนะครับก็เอาไปลงได้ครับ <laughs> วันนี้ยังไม่มีช็อตเด็ดมุกฮานะครับชยพล เดี๋ยวถ้ามีแล้วจับทันพอดีก็เดี๋ยวจะให้ดูครับ ช่วงนี้ยังเป็นช่วงเช้าๆอยู่ครับ ยังเป็นช่วงเช้าๆอยู่ ก็ยังคงเล่นต่อไป <laughs> แต่จะไม่มีสีดำแล้วครับ ตอนนี้เป็นสีโคลนหมดตัวแล้วครับ นะครับ เผื่อวันนี้ก็ไม่ล้างตัวแล้วครับให้อยู่อย่างนี้เลย ให้อยู่ไปยาวไปถึงบ่ายครับ แต่บ่ายจับอาบ ใหม่ นะครับ ถ้าเขาชอบแบบนี้ก็ให้เขาชอบแบบนี้ครับ ไม่ขัดไม่ขวาง ปล่อยให้เขาเล่นตามสบายครับ <laughs> ก็เป็นหลาน น้องอินกับพ่อเขาครับ ยกสาลี่ขึ้นรถไถ แล้วก็ใช้ลูกมัน ก็น่าดูคนอะ กลับมาดูลูกชายแล้วต่อครับ เหลือดากดำอยู่หน่อยครับ สนุกสนานการเล่นโคลน ก็คงครึ่งวันเช้าคงมีคลิปสปาโคลนอย่างเดียวครับวันนี้ คงไม่ได้อย่างอื่นแหละ ดูแล้วอะ อาบน้ำก็ไม่ได้ดี นะครับ คงต้องเป็นอย่างนี้ไปก่อน <laughs> อืมอืม อืม อืม ปัก โอ้โห หน้านี่เป็นไรไปหมดแล้วครับ คิดดู ถ้าเกิดมันมีงานแห่แล้วอาบน้ำเสร็จแล้วไม่ได้เก็บเนาะเป็นไง โอ้โห แล้วถ้าโตอะ ตัวใหญ่กว่านี้ เราต้องอาบใหม่อะ สภาพอะ เราเอามือไปล้าง ปากควายเขาอีก โอ้โห โอ้โห ปล่อยด้วยความรักครับ ปู่ก็ปล่อยควายด้วยความรัก ควายก็ข้ามถนนไปลงข้าวเขา บนอีก บนควาย ปู่ ผิดอีก เรานั่งดูถ่ายวิดีโอช้างผิดอีก <laughs> ด้วยความรักครับปล่อยไป อยากจะให้มันเดินกิน โธ่ ควายครับ มันต้องขัง เฮ้ย <laughs> แค่พ้นเหมือนเองนี่แหละ ต้องผูกหลัก ปล่อยไม่ได้แล้ว ผังของหมด ครับผมก็นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วก็เม้นต์มาให้กำลังใจกัน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ